ทันกระแส คัดทุกประเด็น เน้นทุกข่าว วิเคราะห์ทุกเรื่องราว ใน Inside รัฐสภา สวัสดีครับ คุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่ Inside รัฐสภานะครับ วันนี้เรามาเจอกันเช้าวันจันทร์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ ช่วงเวลาที่จะพาทุกท่านไปทันกระแส คัดทุกประเด็น เน้นทุกข่าว และวิเคราะห์ทุกเรื่องราว หลากหลายช่องทางติดตามรับฟัง Inside รัฐสภา และรับชม Inside รัฐสภาได้ทุกเช้านะครับ จันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา เรามาเจอกันแบบนี้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วิทยุรัฐสภาฟังกันได้ทั้งในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลออกอากาศพร้อมกันอีก สิบสี่ เครือข่ายในส่วนภูมิภาคนะครับ ส่วนระบบ เอ เอ็ม ก็เช่นเคยนะคุณผู้ฟัง คลื่นความถี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ สายโซเชียลมีเดียสายออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท tpchannel dot org แอปพลิเคชัน mobile ในสมาร์ทโฟนของคุณผู้ฟังนะครับ ดาวน์โหลดกันได้ ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล TPchannel หรือว่าคนไหนที่ใช้งาน Facebook นะครับ ก็เข้ามาทักทายกันได้นะคุณผู้ฟังทุกๆเช้านะครับ กับไลฟ์สดนะครับ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา เช้านี้นะฮะ สัปดาห์นี้ถือว่าเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเป็นวาระสำคัญนะครับ เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่เราจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ มีความคืบหน้าเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้านะครับ คุณผู้ฟังเมื่อวานนะครับ ประกาศราชกิจจานุเบกษาเลือกตั้งสมัยหน้าก็ชัดเจนนะครับ เรื่องของการใช้สสแบ่งเขต สี่ร้อย คนนะครับ รวมทั้งสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน รวมจำนวนสมาชิกสสที่จะเลือกตั้งสมัยหน้า ห้าร้อย คนนะครับ ชัดเจนแล้วกับการประกาศใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ อันนี้ก็เป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเอามานี่ฮะเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะถึงอาทิตย์นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าท่ามกลางกระแสการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับที่ผ่านมากับการสมัครนะครับ แล้วก็การหาเสียงของผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็มีประเด็นปมปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะมีข้อครหาว่านักการเมืองไปช่วยหาเสียงตรงนี้นะฮะในส่วนของกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนก็ติดตามประเด็นนี้นะครับว่าเอ๊ะเราควรจะไปแก้กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่ยังไง ความชัดเจนตรงนี้และรายละเอียดตรงนี้เราจะมาคุยกันครับกับทางสสจังหวัดนครปฐมเขตสามพรรคก้าวไกลนะครับในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยานะครับตอนนี้คุณสุทธวรรณอยู่ในสายกับพวกเราแล้วครับสวัสดีครับคุณสุทธวรรณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะฮะเห็นประเด็นนะครับจากข่าวคราวที่เราก็เห็นเรื่องฮะปมปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นแล้วในส่วนของคณะกรรมาธิการนะครับมีการพิจารณาจากปมปัญหาเหล่านี้ที่บอกว่ามีนักการเมืองไปช่วยหาเสียงยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่ามีทางประชาชนนะคะ ได้ส่งคลิปและรูปภาพของการที่มีสสท่านหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ไปช่วยผู้สมัคร นายกอบตหาเสียงนะคะ ก็เมื่อมีการส่งเรื่องเข้ามาที่ทางคณะกรรมาธิการค่ะ เราก็ได้มีการเชิญผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเข้ามาให้ข้อคิดเห็นมาสอบถามนะคะ แล้วก็มีการเชิญรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
อืม ครับ
เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีคนร้องเรียนเข้ามาหลายคน แล้วก็
อืม
เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ
เออ ครับ
ก็ จากการพูดคุยกันค่ะ ก็พบว่าในส่วนนี้นะคะ ทั้งทางกกต.และอาจารย์สมชัยเองเนี่ย เห็นว่าพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พศสองห้าหกสอง เนี่ย มีปัญหาค่ะ
อืม
เพราะว่า มีหลายๆท่านเนี่ยพูดว่าการที่สสไปช่วยท้องถิ่นหาเสียงเนี่ยผิดตามมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา หกสิบเก้า
ครับ
ของพรบการเลือกตั้ง
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเข้าแค่มาตรา สามสิบสี่ มาตราเดียวค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ ซึ่งมาตรา สามสิบสี่ เนี่ย ก็คือให้ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยไปช่วยหาเสียงเนี่ย ให้กกต.มีอำนาจสั่งให้ระงับการกระทำนั้นได้
อืม
ซึ่งมีแค่นี้ไม่ได้มีบทกำหนดโทษใดๆ
อ๋อ ครับ อ๋อ ฮะ คุณสุทธวรรณครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอไปย้ำนะฮะ บอกถึงรายละเอียดให้คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมรับทราบสักนิดนึง คือพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในระ- เอ่อ ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มาตราประกอบไปด้วย สิบ หมวด ก็ไม่- ไม่ว่าจะเป็นบททั่วไปนะครับ การแบ่งเขตเลือกตั้ง การดำเนินการเลือกตั้งเนาะ พูดถึงผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผู้สมัครนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายการเลือกตั้ง วิธีการหาเสียงของผู้รับเลือกตั้งนะครับ การออกเสียงลงคะแนน การนับคะแนนเลือกตั้ง การดำเนินการตรวจสอบการเลือกตั้ง แล้วก็บทกำหนดโทษ ในส่วนนี้ที่คุณสุทธวรรณบอกไปกับพวกเราเนี่ยนะครับ ก็คือจะอยู่ในหมวดที่สามนะ ถ้าพูดถึงมาตรา สามสิบสี่ เนี่ย ก็คือหมวดที่สามว่าด้วยการดำเนินการเลือกตั้งนะครับ รายละเอียดก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่ง มาตรา สามสิบสี่ นะครับ ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐกระทำการใดๆโดยมิชอบ ด้วยหน้าที่และอำนาจอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใด หรือดำเนินการใดๆที่เป็นคุณหรือโทษแก่ผู้สมัครใด ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกรรมการการเลือกตั้ง หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือคณะ กรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คณะกรรมการเลือกตั้งมอบหมายมีอำนาจสั่งให้ยุติหรือระงับการกระทำนั้นได้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เอามาพูดคุยย้ำให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมรับทราบ แต่ทีนี้อ่ะพอบอกว่าตรงนี้เหมือนจะมีปัญหาครับคุณสุทธวรรณครับ แล้วเราดำเนินการหรือว่ามีข้อเสนอแนะยังไงกลับไปกับทางกกตบ้างครับ
ค่ะ ในที่นี้กกต.ก็เป็นคนกล่าวเองตอนที่ประชุมกรรมาธิการนะคะ ว่าอันนี้เหมือนกกต.เนี่ยถือดาบอยู่แต่ก็เอาไปฟันสสไม่ได้เพราะว่ามาตราสามสิบสี่ไม่ได้มีบทกำหนดโทษ
อืม อ่า ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ในมาตราหกสิบเก้าอะค่ะ ที่เราคุยกันว่าเหมือนจะเข้ามาตราหกสิบเก้าด้วยที่บอกว่าห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร
อืม อืม ครับ
ทีนี้หลายๆคนยังเข้าใจว่าสสเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
แต่พอมาดูกันในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยสสไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนน่ะ อาจจะใช่ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยตาม
อ๋อ
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ย ก่อนหน้านี้สสคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่รวมสสแล้ว
อืม
ซึ่งทำให้พอมาแก้กฎหมายเนี่ยในปีหกสองเนี่ย มาตราหกสิบเก้าเนี่ยคือเรายกของเดิมมาเลย ซึ่งคือคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยหลุดออกไปสสก็เลยหลุดออกไปจากกฎหมายนี้
หลุดออกไป อื ม
ทางกกต.ทางอาจารย์สมชัยและคณะกรรมาธิการค่ะ ก็ได้คุยกันว่าเราควรจะมีการแก้ไขตรงนี้เพื่อให้ครอบคลุมเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ
แต่แนวทางการแก้ไขอะค่ะ อาจจะเป็นสองแบบเลย
ยังไงฮะ
คือมีการแก้ไขเพื่อกำหนดโทษในมาตราสามสิบสี่เพิ่มขึ้น
ครับ
หรือแก้มาตราหกสิบเก้าจากคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเปลี่ยนเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ
อือฮึ
ตรงนี้จะครอบคลุมสสด้วย
อืม อืม
หรือ หรือเป็นการแก้ที่ยกเลิกตรงนี้ไปเลยค่ะ ปลดล็อกให้สสช่วยหาเสียงได้ เพราะตรงนี้หลายๆคนก็เข้าใจว่าธรรมชาติของการทำงานการเมืองทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นเนี่ยอาจจะต้องไปด้วยกัน
อืม ครับ อา
อาจจะอนุญาตให้สสช่วยหาเสียงไปเลยก็ได้
ครับ
ซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยถกเถียงหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับคุณสุทธวรรณถ้าเราเรามองกลับไปก็เหมือนมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางพรรคบางกลุ่มก็เคยเสนอเสนอประเด็นนี้นะครับว่าอยากจะให้รวมนะในเรื่องของการทำหน้าที่เพราะว่าอย่างที่คุณสุทธวรรณบอกกับเราบอกว่าบางทีเรื่องของการเมืองท้องถิ่นก็อาจจะมีแรงสนับสนุนจากพรรคการเมืองนะครับจากนักการเมืองระดับชาติลงไปในส่วนท้องถิ่นด้วยตรงนี้คิดว่าระหว่างตัดออกไปนะครับกับเพิ่มเติมเปิดทางเลยให้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาลงไปมีส่วนนะครับในการช่วยนักการเมืองท้องถิ่นหาเสียงที่จะเลือกตั้งเนี่ยระหว่างตัดออกไปกับเปิดทางตรงนี้คิดว่าถ้าชั่งน้ำหนักแล้วอะไรดีกว่ากันหรือว่าเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนมากกว่ากันครับ
ตรงนี้ทั้งสองวิธีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาถกเถียงพูดคุยหาทางออกอีกครั้งแต่โดยส่วนตัวเห็นว่าการที่อนุญาตให้สสลงมาช่วยหาเสียงเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
บางทีก็อาจจะเป็นความไม่เท่าเทียมค่ะ เพราะเราจะมีผู้สมัครอิสระ
อ๋อ
หรืออีกหลายๆคนที่ไม่ได้มีโอกาส
อ๋อ
มีสสเข้ามาช่วยหาเสียง
ครับ
และการที่สสหาเสียงเราเข้าไปพูดว่าเนี่ยถ้าเลือกคนนี้นะเดี๋ยวผมจะอนุมัติโครงการนั้นโครงการนี้ มันก็เป็นความไม่เท่าเทียมแล้ว เป็นการแข่งขันกันอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ
อืม ครับทีนี้สุดท้ายครับครับ
ใช่แต่แต่ ค่ะแต่ถ้าสมมติไม่ได้แก้กฎหมายตัวนี้
ครับเชิญครับ
อย่างไรก็ตามก็ยังมีสสไปช่วยหาเสียงอยู่ดี ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็เกิดเป็นปัญหาเช่นกัน
อืม
แล้วก็ต้องมาตีความกันอีกว่าผิดพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเปล่า
อื
ก็เป็นความวุ่นวายอีกเช่นกัน
ม ครับ อะ อันนี้ก็เป็นทิศทางแล้วก็แนวโน้มนะครับ จากข้อเสนอของคุณสุทธวรรณนะครับ ทีนี้ถ้าเรามามองกันนะครับว่าในเรื่องของการทำหน้าที่ต่างๆนะครับ เรื่องของการเสนอแก้กฎหมายตรงเนี้ย ถ้าเล็งแก้จริงๆ เอาละเลือกตั้งท้องถิ่นสมัยนี้ครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไม่ทันแล้ว แต่ถ้าจะแก้จริงๆ กระบวนการต่างๆในส่วนของคณะกรรมาธิการจะทำยังไงต่อไปบ้างครับ
ค่ะ ทางกรรมาธิการนะคะ ก็ได้ให้ความเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงกฎหมายเนี่ย ไปยังทางกกต.เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำหนังสือส่งไป
อืม ครับ
แล้วก็มีการสอบถามทางกกต.เพิ่มเติมว่าควรมีการแก้ไขปรับปรุงมาตรา สามสิบสี่ และ หกสิบเก้า อย่างไรบ้าง เพื่อจะได้นำความเห็นของกกต.เนี่ยมาประกอบการพิจารณาในการจัดทำร่างกฎหมายของคณะกรรมาธิการเพื่อเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรให้พิจารณาต่อไปค่ะ
ครับ อา
รวมถึงมีการสอบถามกกต.เพิ่มด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเคยมีเคยใช้อำนาจตามมาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง หรือไม่ที่สั่งให้ระงับการกระทำของของการที่สสไปช่วยหาเสียงนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติม
อืม อื
ค่ะ
ม ครับ อ่า อันนี้ในส่วนของนักวิชาการที่เชิญเข้าไปวันนั้น นอกจากเสียงของกกต.แล้ว ท่าทีหรือข้อเสนอแนะของนักวิชาการของอาจารย์ที่เราเชิญไปเนี่ย ท่านบอกอะไรให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนครับ
อาอาจารย์สมชัยค่ะที่เชิญเข้าไปพูดคุยก็ยังเสนอให้แก้มาตรา
ครับ
หกสิบเก้า อะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าท่านให้ความเห็นว่าอันนี้เป็นความประมาทเลินเล่อในการแก้ไขกฎหมายก่อนหน้านี้ในเรื่องคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ
อืม
ที่หลุดความว่าหลุดจากการเป็นสสออกไป ถ้าเห็นว่าถ้าแก้ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์แล้วก็จะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน
อืม
อาจจะแก้คำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยก็จะจบเลยก็จะครอบคลุมมีบทกำหนดโทษชัดเจน
อืม อ่า ครับ อันนี้นอกจากส่วนการทำงานของคณะกรรมาธิการในส่วนนี้แล้วนะครับ มีเพิ่มเติมไหมครับในช่วงนี้คณะกรรมาธิการพิจารณาหรือว่านะครับให้ข้อเสนอแนะประเด็นอะไรอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับในช่วงนี้ครับ
ตอนนี้ก็จะมีการพูดคุยกับ เอ่อองค์การ ภาคีเครือข่ายวิทยุและโทรทัศน์กระจายเสียงแห่งประเทศไทยอะค่ะ
อืม
เรื่องการ ให้ใช้คลื่นความถี่แก้ไขจาก หนึ่งพัน วัตต์เป็น หนึ่งร้อย วัตต์ ก็จะมีการถกเถียงพูดคุยกันอยู่ ในสัปดาห์หน้าก็จะเข้ามาพูดคุยกันต่อค่ะ เพราะว่ามีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีทางวิทยุการบินด้วยค่ะ
อ่า
ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ครับคุณสุทธวรรณครับสุดท้ายนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไหมครับเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ ก็วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก็จะเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยออกไปใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของตนเอง เลือก สมาชิกสภาอบต.นะคะ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกท่านออกไปใช้เสียงของตัวเอง เลือกคนที่ตัวเองต้องการเข้ามาพัฒนาจังหวัดของตนเองค่ะ
ครับผมเห็นในพื้นที่นะครับจังหวัดนครปฐมตอนนี้รู้สึกว่ายังมีปัญหาประสบอุทกภัยกันอยู่อย่างนั้นเหรอฮะเห็นเมื่อวันเมื่อวานยังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนตรงนี้นะฮะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับคุณสุทธวรรณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็มีปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ที่นครปฐมเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้วค่ะ ก็เป็นน้ำที่ไหลลงมา ตอนนี้น้ำก็ทยอยลดลงเรื่อยๆแล้วค่ะ แต่ยังมีบางจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ เพราะว่าก็ยังระบายได้ช้าในคลองก็ยังปริ่มๆนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็มีการลงไปพูดคุยสอบถามให้กำลังใจ มอบน้ำดื่มมอบยารักษาโรคน้ำกัดเท้าอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการก่อนหน้านี้เคยประสานกับทางชลประทานจังหวัดให้เร่งติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำเพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งมีการคุยกับทางผู้ว่าด้วยค่ะท่านก็มีการประสานรองอธิบดีกรมชลอะไรมา
ครับ
ก็ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็กำลังระบายอยู่ค่ะ ก็คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะกลับมาเป็นปกติค่ะ
อืม ครับทีนี้มันมีช่องว่างช่องโหว่อยู่คือตอนเนี้ยส่วนท้องถิ่นนายกอบตนะครับสมาชิกสภาอบตเป็นช่องว่างอยู่เพราะว่ากำลังหาเสียงเลือกตั้งกันนะครับตรงนี้เองนะฮะมีส่วนประสานหรือว่าเชื่อมต่อกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ยังไงบ้างนะครับให้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีการเข้าไปพูดคุยกับทางปลัดอบต.ค่ะ ตอนนี้ปลัดอบต.ก็จะรักษาการอยู่ ทางอบต.ก็จะมีการให้ไม้กระดานมาทำทางเดิน
อ๋อ
ให้กระสอบทรายมาป้องกันบ้าน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
มอบสุขาลอยน้ำ สุขากระดาษอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็มีการประสานกับทางปลัดค่ะ
ม
ก็ทำให้งานดำเนินต่อไปได้ค่ะ
อ่า ครับโอเคครับเช้านี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ร่วมพูดคุยกันนะครับในประเด็นไม่ว่าจะเรื่องของการเล็งแก้กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับกับปมปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งในพื้นที่ด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมทั้งคุณสุทธวรรณด้วยนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นไฮไลท์นะครับในส่วนของการทำงานของคณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับก็เป็นมิติต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ได้รับข้อมูลนะครับจากทางเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับคุณสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยาสสจังหวัดนครปฐมเขตสามพรรคก้าวไกลนะครับในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับไฮไลท์ก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเรื่องของพรบเนาะการเลือกตั้งนะครับผู้บริหารนะครับสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่เราใช้กันมาประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็อาจจะมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะต้องไปปรับแก้กันรายละเอียดตรงนี้คณะกรรมาธิการก็ถามไปถึงกกต.และรอตอนนี้รอนะครับในส่วนของกกต.ตอบกลับมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วจะแก้ได้หรือไม่อะไรยังไงแต่ก็คงไม่ทันการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้แน่นอนนะครับแต่ก็เป็นทิศทางต่างๆเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นนะครับเวลายังมีอีกค่อนข้างเยอะนะไปฟังความคิดเห็นของเรื่องของนักวิชาการกันนะครับนักวิชาการเขาก็มีการคุยกันนะครับวิพากษ์นะครับเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งอปท.หรือว่าในส่วนของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะครับว่าจะสมาชิกนักการเมืองระดับชาติไม่ว่าจะเป็นสสสวช่วยหาเสียงเนี่ยตรงนี้ทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอาจารย์ยอดพลเทพสิทธานะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับให้ความคิดเห็นเอาไว้บอกว่าผิดหลักการสำคัญของการกระจายอำนาจต้องแยกบทบาทกันก่อนนะครับอันนี้เขาเสนอมุมมองไว้นะครับอาจารย์ยอดพลบอกว่าเพราะสสเป็นตัวแทนของประชาชนในฝ่ายนิติบัญญัติแต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นลักษณะของการกระจายอำนาจรูปแบบหนึ่งที่นายกอบต.นายกเทศบาลเป็นคนจัดทำบริการสาธารณะนะครับซึ่งมีลักษณะก้ำกึ่งกับฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ยอดพลเราก็จะเห็นมิตินะฮะบอกว่าให้แยกกันส่วนฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารแล้วก็เป็นฝ่ายปกครองด้วยนะครับถ้าฝ่ายนิติบัญญัติไปยุ่งในการหาเสียงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นก็จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับขณะที่คณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับอาจารย์ธิติพลภักดีวานิชนะครับก็ให้ข้อมูลกับเราไว้ว่าการให้สสสวข้าราชการการเมืองช่วยหาเสียงได้นะครับอาจารย์ธิติพลบอกว่าไม่ได้เป็นปัญหามองคนละมุมนะครับกับอาจารย์ยอดพลเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านให้ข้อมูลบอกว่าเพราะในทางปฏิบัติก็ทำกันอยู่แล้วในทางความเป็นจริงทำกันอยู่แล้วหากทำให้ถูกกฎหมายไม่มีข้อจำกัดอย่างน้อยก็จะเชื่อมโยงนะครับระหว่างความสัมพันธ์การเมืองส่วนท้องถิ่นกับการเมืองระดับประเทศได้แล้วก็อาจจะช่วยสร้างความเข้มแข็งของระบบพรรคการเมืองด้วยแต่มีแต่นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแต่อาจจะมีปัญหาคือในส่วนของข้าราชการซึ่งก็มีกฎหมายข้าราชการมีพรบนะครับเรื่องของการประกาศใช้นะครับคุณธรรมจริยธรรมต่างๆเนี่ย ก็มีกฎห้ามไว้อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ในส่วนของโครงสร้างอาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่ยังไงนะฮะตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณากันโดยเฉพาะในส่วนของมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา หกสิบเก้า ที่คุยกับคุณสุทธวรรณไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในส่วนของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับ คุณธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์นะครับ ให้ข้อมูลกับเราไว้ว่านักการเมืองทุกระดับนะครับที่มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับด้วยกันเองหรือว่าสสควรช่วยกันหาเสียงตั้งแต่ท้องถิ่นได้อ่ะอันนี้ก็เป็นสนับสนุนอีกฝั่งหนึ่งนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เพื่อที่จะสร้างกระบวนการขับเคลื่อนประชาธิปไตย เพราะว่านักการเมืองนะครับจะต้องมีความเชื่อมโยงกันระดับชาติถึงท้องถิ่น มองเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะชาติท้องถิ่นท้องถิ่นระดับชาติ ในประเทศที่มีประชาธิปไตยทั้งในยุโรปสหรัฐอเมริกา หรือว่าประเทศที่มีการกระจายอำนาจนะครับ เช่นญี่ปุ่น ท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีความเข้มแข็งมากเลยคุณผู้ฟังผู้ชม ในระบบความสัมพันธ์กับการเมืองระดับชาติก็เชื่อมโยงกันนะครับ อาจารย์ธำรงศักดิ์นะครับบอกว่าหากประเทศเราต้องการพัฒนาไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ควรที่จะห้ามนักการเมืองระดับชาติเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสนามท้องถิ่น แต่ก็อย่างที่คุณสุทธวรรณบอกเรานะครับ บางทีอาจจะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่ บางคนนะครับที่สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นก็เป็นนักการเมืองที่สมัครอิสระไม่มีสังกัดนะครับ เป็นทุนของตัวเองไม่มีพรรคการเมืองมาสนับสนุนก็ backup ข้างหลังก็ไม่ค่อยมีนะครับ อาจจะเป็นคนในท้องถิ่นจริงๆ ท้องที่จริงๆ ตรงนี้ก็อาจจะเสียเปรียบนะครับ ถ้าเป็นพูดถึงกับนักการเมืองท้องถิ่นที่สมัครไป แล้วก็มีพรรคนะครับ หรือว่ามีบุคคลที่สนับสนุน อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นความแตกต่างที่อาจจะสร้างความเหลื่อมล้ำได้ เมื่อสักครู่เราคุยกับทางโฆษกคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองคุณสุทธวรรณไป ก็ให้ความคิดเห็นเราไว้อย่างนั้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม อาจารย์ธำรงศักดิ์บอกว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งถ้าปล่อยให้นักการเมืองช่วยหาเสียงในสนามการเมืองท้องถิ่นได้เนี่ย ทีมการเมืองในท้องถิ่นก็สามารถนำนโยบายของพรรคการเมืองหรือคณะทำงานการเมืองในระดับชาติมาใช้ในท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ได้ ก็เหมือนกับว่านโยบายของพรรคหลักมีอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาสนับสนุนส่วนส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็เอานโยบายที่พรรคคิดจะทำที่จะดำเนินการมาใช้พัฒนาท้องถิ่นได้ด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลด้านนักวิชาการนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ฟังเรื่องของการเล็งแก้กฎหมายนะครับ การเลือกตั้งท้องถิ่น อันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับ ในส่วนของคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองนะครับ การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนเท่านั้นนะครับ จะขับเคลื่อนอะไรยังไงต่อไป ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าก็ฟังเสียงซาวเสียง เช็คเสียงกับทางกกต.กับนักวิชาการที่เชิญเข้าไป จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ที่คุยกับคุณสุทธวรรณบอกว่าในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเสนอมีคนสนับสนุนบอกไหนๆก็ไหนๆละเปิดทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสสสว ให้ช่วยเลือกตั้งท้องถิ่นได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองความต่างที่เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับเราเองนะฮะวันอาทิตย์นี้อย่าลืมไปเลือกตั้งเพราะว่าถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะครับที่จะร่วมกันส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะในส่วนของกกตเองเขาก็มีการเตรียมการนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเตรียมการมีการ เตรียมสถานการณ์ท่ามกลางโควิด สิบเก้า นะครับว่าจะดำเนินการเลือกตั้งยังไงกระทรวงมหาดไทยเองก็บอกว่าพร้อมสนับสนุนเต็มที่นะครับในส่วนนี้ที่จะให้กกต.ดำเนินการนะครับก็มีหลากหลายประเด็นเลยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกกต.ก็แจ้งนะครับมีการบอกว่าโชว์สีบัตรเลือกตั้งอบต.ไม่ต้องห่วงมาตรการเข้มนะครับป้องกันบัตรปลอมได้อย่างแน่นอนสีนะฮะพูดถึงสีตอนนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับกกต.ได้ออกเอกสารชี้แจงกรณีปรากฏข่าวตามสื่อต่างๆเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่สีบัตรนะครับบัตรสีน้ำเงินเนี่ยเลือกสมาชิกอบต.ส่วนบัตรสีแดงนะครับเลือกนายกอบต.นะครับซึ่งอาจมีผู้ไม่ประสงค์ดีจัดทำบัตรที่มีขนาดและลักษณะคล้ายกับบัตรเลือกตั้งหรือว่าบัตรเลือกตั้งปลอมนะครับออกเสียงลงคะแนนนะครับซึ่งจะส่งผลให้จำนวนการเลือกตั้งเนี่ยไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งตรงนี้กกต.บอกว่ามีความพร้อมและมาตรการนะครับในการตรวจสอบอย่างเต็มที่นะครับโดยให้ความสุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใสในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีการห้ามโดยผู้ใดที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับที่ไม่ได้ไปใช้ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งนะครับที่ทางคณะกรรมการเนี่ยได้เตรียมไว้นะครับมีโทษปรับนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ปรับนะครับตั้งแต่ สองหมื่น บาทนะครับสูงสุดก็ สองแสน บาทจำคุกด้วยตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับมาตรการสีบัตรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบต.และสมาชิกอบต.วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับบัตรสีแดงเนี่ยใช้เลือกนายกอบต.ส่วนบัตรสีน้ำเงินนะครับใช้เลือกสมาชิกอบต.นะครับเข้าคูหาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะได้รับบัตรสองใบนะครับก็กาเบอร์ที่ใช่เลือกคนที่คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมชอบอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เอามาคุยกันนะครับขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของการเลือกตั้งผู้สมัครเองก็สามารถหาเสียงได้นะครับสามารถหาเสียงได้นะฮะตรงนี้เองแต่ว่าก็ต้องสิ้นสุดเนี่ยหกโมงเย็นนะครับยาวไปจนถึงหกโมงเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนหลังจากนั้นก็เลือกเอ่อหาเสียงไม่ได้แล้วนะเพราะว่าจะเตรียมเลือกตั้งหรือว่าที่หลายๆคนก็เรียกว่าคืนหมาหอนตรงนี้ก็ต้องเป็นมาตรการที่ต้องร่วมมือกันขับเคลื่อนต่อไปนะครับป้องกันการทุจริตนะครับในเรื่องของการหาเสียงแล้วก็การเลือกตั้งอบต.นะครับคุณผู้ฟังผู้ชมคนไหนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้นะก็สามารถแจ้งความจำนงได้นะครับไม่ว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะอาจจะเป็นคนพิการทุพพลภาพหรือว่าติดธุระเหตุจำเป็นอะไรก็แล้วแต่สามารถเข้าไปแจ้งเหตุจำเป็นนะครับที่เราไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ที่เว็บไซต์ของกกต.หรือว่าแอปพลิเคชันของกกต.นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นประเด็นนะครับที่เราเตรียมการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับกับการเลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกอบตทั้งหมดนี้ก็คือ Inside รัฐสภานะครับที่เอามาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการทำงานนะครับในส่วนของคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองกับการเล็งแก้กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะว่าก็ดูว่าเอ๊ะเป็นเหมือนช่องว่างช่องโหว่ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขับเคลื่อนกันต่อไปเราทุกคนนะฮะเป็นคนไทยก็ต้องร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะไม่ได้เลือกตั้งมานานนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับถือเป็นสิทธิ์เป็นเสียงของเราทุกคนที่จะต้องออกไปทำหน้าที่ทั้งหมดนี้คือ Inside รัฐสภาในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่เอามานำเสนอกันนะครับกลับมาติดตามรายการ Inside รัฐสภาได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกานะครับทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาและสื่ออื่นๆของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับกับผมณรงค์ฤทธิ์แล้วก็ท้ายสุดนี้นะฮะอย่าลืมนะครับติดตามการประชุมนะครับของสมาชิกวุฒิสภานะฮะเก้าโมงเช้านี้นะครับก็ติดตามกันได้หลากหลายช่องทางของสื่อฝ่ายนิติบัญญัตินะครับวันนี้ Inside รัฐสภาหมดเวลาลงแล้วณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ